มันมีเรื่องเล่าว่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอดทนอีกนิดหนึ่งนะจ๊ะ เอาเอาเอานี่มารีจังอยู่นิ่งๆหน่อยสิ แหมถ้าไม่เช็ดตัวให้แห้งจะเป็นหวัดเอาอะนะ เออจริงสิมีวิธีดีๆอยู่นี่นะ ถ้าใช้เตาไมโครเวฟแล้วก็ต้องแห้งในพริบตาเลย
แต่ว่าขืนทำแบบนั้นละก็ ว้า
โย
และแล้ว
ฉันไม่รู้เลยว่าห้ามเอาแมวไปอบในเตาไมโครเวฟนะ ยกโทษให้ยายแก่โง่ๆด้วยนะ
ไม่ต้องตำหนิตัวเองหรอกครับ
คุณเป็นใครกันคะ
ผมชื่อคิด เป็นทนายความ ผมมาที่นี่เพื่อล้างแค้นให้กับแมวของคุณ
ฮะ
คุณยาย ที่เตาไมโครเวฟมีคำเตือนเขียนว่าห้ามใช้อบขนสัตว์ให้แห้งหรือเปล่าครับ
ไม่นี่ ไม่เห็นจะมีเขียนไว้ตรงไหนเลย
ทั้งนั้นที่เอาแมวไปอบแห้งก็ไม่ใช่ความผิดของคุณยายหรอกครับ
ฮะ จะใช่แล้วถ้ามีคำเตือนแล้วก็ฉันก็คงจะไม่ใช้วิธีนี้อบแห้งมารีจังของฉันหรอก
ใช่ครับ การที่คนชราอย่างคุณยายคิดใช้ไมโครเวฟอบแห้งขนแมวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยดังนั้นการไม่ระบุในคู่มือให้ชัดเจนจึงเป็นความเลินเล่อของทางผู้ผลิตมากกว่าครับ
โอ้ใช่แล้วใช่จริงๆ
ใช่แล้วครับเอาละครับไปฟ้องผู้ผลิตที่ชั่วร้ายนั่นกันดีกว่านะครับ จะได้แก้แค้นให้กับมารีจังยังไงล่ะครับคุณยาย
ค่ะ
และแล้วคุณยายก็ไปฟ้องร้องผู้ผลิตเตาไมโครเวฟจนชนะคดีทำให้ได้ค่าทำขวัญเป็นเงินมหาศาล
บ้าน่ะ
จริงอยู่มันฟังดูงี่เง่า แต่ว่านะก็นั่นเป็นอเมริกานี่นะ